สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับผมก็ได้มี สูตรที่ผมได้คำนวณนะครับสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนล่างให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยจับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัว ออก สี่ สี่ ห้า สี่ ครับเลขท้ายสามตัวบน สี่ ห้า สี่ เลขท้ายสองตัวบน ห้า สี่ เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์ สี่ ครับผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับ ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หก สี่ สอง สอง ครับเลขท้ายสามตัวบน สี่ สอง สอง เลขท้ายสองตัวบน สอง สอง ครับเลขท้ายสองตัวล่าง สี่ หนึ่ง ครับ ผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับออก หนึ่ง เก้า หก สอง ครับเลขท้ายสามตัวบน เก้า หก สอง เลขท้ายสองตัวบน หก สอง ครับเลขท้ายสองตัวล่าง แปด หนึ่ง ครับนี่คือผลการออกสลาก หวยฮานอยนะครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่เจ็ด มิถุนายน สองพัน ร้อยหกสิบสี่ ครับมาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ในชุดสามตัวบนนะครับในชุดสรุปชุดเด่น สองตัวสามตัวบนครับในชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอย ปกติครับ ซึ่งออกเลขท้ายสองตัวบนออกสองสองครับสองสอง และก็มาในตำแหน่งชุดสามตัวครับชุดสามตัวสรุปไว้ที่สองชุดนะครับ ชุดสามตัวสรุปไว้สองชุดเน้นไปที่สี่สองเจ็ดครับชุดรองสี่สองสองครับ ผลการออกนะครับก็ค่าในเลขท้ายสามตัวบน หวยฮานอยปกติครับสี่สองสองเป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆนะครับ ในชุดตรงๆครับที่สรุปให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับชุดสองตัวก็ชุดรองก็คือสองสองครับ เป็นสองสองครับนี่คือชุดสองตัวตรงครับชุดสามตัวตรงนะครับนี่คือชุดที่สรุปเด่นไว้นะครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างไม่เดินนะครับในตำแหน่ง เลขหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยนี่มาเข้า สี่หนึ่งนะครับออกสี่หนึ่งครับมาเลขหนึ่งครับหลักหน่วยครับแต่ในทางเลขสรุปเลขอ่าเลขเด่นนะครับเลขเด่นสองตัวบนล่างครับทั้งสามฮานอยครับ อ่าสองสองครับมาที่สองสองส่วนเลขชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนะครับสองเจ็ดสามสี่สองสองครับเจ้าสองตัวในชุดสรุปเด่นครับชุดสามตัวบนชุดรองครับมาสี่สองสองครับสี่สองสองแล้วก็เลขวิ่งบนนะครับวิ่งบนมาที่เลขสองครับ มาที่เลขสองครับเลขสองนี้มาตำแหน่งสองสองครับและมาเข้าหวยฮานอย VIP ครับซึ่งออกหกสองครับมาในตำแหน่งเลขบนครับส่วนเลขสี่ครับ วิ่งล่างสี่ครับออกสี่หนึ่งเข้าสี่ตามสูตรนะครับและก็หวยฮานอยพิเศษ เลขท้ายสองตัวล่างศูนย์สี่ครับศูนย์สี่ก็มาเลขสี่ครับนี่คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลในงวดประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แสดงความดีใจกับสมาชิกท่านที่มีโชคนะครับ ท่านที่มีโชคถูกสลากเลขท้ายสามตัว บนนะครับหวยฮานอย ปกติครับซึ่งออกเลขท้ายสามตัวสี่สองสองครับเป็นชุดสามตัวชุดตรงๆนะครับและชุดสองตัวบนชุดตรงๆที่ไม่ต้องกลับนะครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่ เจ็ดมิถุนายนนะครับแสดงความดีใจด้วยนะครับท่านที่มีโชคนะครับส่วนท่านที่ไม่มีโชคก็ต้อง มาลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่แปดผมก็ได้มีเลขเด่น ที่ได้สรุปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับ หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากสูตร ที่ได้คำนวณไว้นะครับ ผมได้นำเลขท้ายสามตัวนะครับสามตัวหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก เลขท้ายสามตัวบนออกสี่สองสองครับสี่สองสองมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณหาเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยคือเลขสี่ครับผมนำเลขสี่มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบคือเลขสองครับผมนำเลขสองมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับหลักหน่วยคือเลขสอง ผมได้นำเลขสองมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับจากเลขที่คำนวณนะครับจากเลขสูตรที่คำนวณครับเลขสี่คำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นสี่ตัวนะครับมีเลขสี่ตัวมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลักสิบนะครับ ผมนำเลขสองมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับและหลักหน่วยครับจากการนำเลขสองมาคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวครับ สามห้าแปดศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ สามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามศูนย์ครับห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก ห้าศูนย์ครับ แปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดศูนย์ครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับ จะได้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ครับทั้งหมด สิบหกชุดนะครับเป็นสิบหกชุดชุดสองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่คือชุดเต็มนะครับส่วนชุดที่สรุปเด่นครับชุดเต็มชุดจากชุดเต็มนะครับผมสรุปเด่นความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูนะครับ มาดูหลักสิบครับหลักสิบสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ ผมดึงไปที่เน้นไปที่เลขสามครับเน้นไปที่เลขสามเน้นไปที่เลขแปดครับดึงเลขสามเลขแปดวางตำแหน่งหลักสิบนะครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์เน้นไปที่ เลขหนึ่งครับเน้นไปที่เลขหกครับ ผมดึงเลขหนึ่งเลขหกนะครับมาวางตำแหน่งหลักหน่วยครับเพื่อที่จะหาชุดเด่นนะครับ หลักสิบเลขเด่นนะครับจากสี่ตัวสามห้าแปดศูนย์ครับเน้นไปที่สามกับแปดครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์ครับเน้นไปที่หนึ่งกับหกครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับจะได้ชุดเด่นนะครับจากสิบหกชุดก็จะเหลืออยู่ที่สี่ชุดนะครับเป็นชุดเด่นสองตัวบนชุดตรงๆนะครับมีสามหนึ่ง สามหกแปดหนึ่งแปดหกครับ สามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่งและแปดหกสี่ชุดตรงๆชุดสองตัวบนชุดตรงๆครับนี่คือ ข้อมูลการสรุปเลขเด่นนะครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับ มาดูชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบนดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับ สี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ผมเน้นดึงไปที่เลขห้าครับ เน้นที่เลขห้าและดึงเลขศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์ครับวางตำแหน่งหลักร้อยนะครับ จะนำหลักห้ากับศูนย์มาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่ง แปดหกครับจะได้ชุดสามตัวบน หวยฮานอยดังนี้ครับชุดสามตัวบนนะครับหวยฮานอยนะครับ มีทั้งหมดนะครับห้าวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้ห้าสามหนึ่ง ห้าสามหก ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหกครับศูนย์วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนี้ครับจะได้ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามหก ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหกครับทั้งหมดนะครับ แปดชุดนะครับเป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆนะครับแปดชุดด้วยกันนะครับ ในแปดชุดนี้ผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกได้ดูนะครับ ในชุดเด่นนะครับผมสรุปไว้ที่สองชุดนะครับ สรุปชุดเด่นหวยฮานอยครับชุดสามตัวครับเน้นไปที่ ห้าแปดหกครับห้าแปดหกนะครับในชุดห้าแปดหก ความน่าจะเป็นครับห้าแปดหกชุดสามตัวบนนะครับ ชุดเด่นนะครับส่วนชุดรองครับชุดรองศูนย์สามหกครับ ชุดรองศูนย์สามหกนะครับชุดรองนะครับศูนย์สามหก เป็นชุดรอง หวยฮานอยชุดสามตัวบนนะครับ สองชุดนะครับชุดเด่นห้าแปดหกครับชุดรองศูนย์สามหกครับส่วนชุดสองตัวบนครับ ชุดเด่นนะครับเน้นไปที่แปดหกครับชุดรองเน้นไปที่สามหกครับจากทั้งหมดสิบหกชุดมาเหลือสี่ชุดนะครับ ก็สรุปไปที่สองชุดครับแปดหกและสามหกครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย สามตัวและสองตัวบนนะครับหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับแต่ในสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นชุดสามตัวบนสองตัวบนครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิด การคำนวณนะครับได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยนำมาเทียบมาชนมาตัดกันนะครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจ ท่านนะครับจากที่ผมสรุปไว้ท่านก็จะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ ส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่าง หวยฮานอยปกติในงวดวันที่ เจ็ดนะครับผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่หนึ่งครับสี่หนึ่งนะครับผมนำเลขสี่ครับหลักสิบมามาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ และนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับจากสูตรที่คำนวณได้นะครับ สี่ คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับจากการนำเลขหนึ่งคำนวณนะครับ หาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่น หลักหน่วยนะครับผมจะนำ จากหลักสิบครับสิบหลักหน่วยครับหลักละสี่ตัวนะครับ หลักสิบสี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้าครับในสี่ตัวนี้ผมสรุปความน่าจะเป็นครับ ดึงเด่นมาสองตัวครับดึงเด่นสองไว้ที่สองตัวครับเน้นไปที่เลขสองครับ เน้นไปที่เลขสองเน้นไปที่เลขเจ็ดครับผมจะดึงสองกับเจ็ดวางตำแหน่งหลักสิบนะครับจากทั้งหมดสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นสองกับเจ็ดครับ หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับผมเน้นดึงเด่นไปที่เลขสามครับ ดึงเด่นไปที่เลขแปดครับเน้นเลขสามกับเลขแปดวางตำแหน่งหลักหน่วยนะครับผมจะนำหลักสิบนะครับสองตัวสองกับเจ็ดครับจากคู่กับหลักหน่วยสองตัวสามกับแปดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างดังนี้ครับ ชุดเด่นสองตัวล่างครับมีสอง สาม สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปดครับสี่ชุดครับสอง สาม สอง แปด เจ็ด สามและเจ็ด แปดเป็นสี่ชุดสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวล่างครับนี่คือชุดตรงๆนะครับ ส่วนส่วนชุดสรุปเด่นครับจากสี่ชุดครับสอง สาม สอง แปด เจ็ด สาม แปด แปดครับผมเน้นไปที่ เลขเด่นครับสอง สามครับเลขเด่นเน้นไปที่สอง สาม ชุดรองไปที่สอง แปดครับเน้นสอง สามรองสอง แปดครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับแต่แนวทางสูตรเน้นไปที่ ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สมาชิกท่านใดที่มีแนวทางสูตรนะครับหาเลขเด่น นำมาเทียบมาชนกันครับท่านก็สามารถที่จะนำเลขหลักสิบสี่ตัวจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้สิบหกชุดก็หาสรุปเลขเด่นนะครับเพราะในสูตรนี้เดินมานะครับแต่ผม สรุปตัวเลขบางงวดอาจจะพลาดไปนะครับอาจจะพลาดไปนะครับสรุปดึงเด่นไม่ตรงครับแต่ใน ในงวดวันที่แปดนะครับผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูนะครับในชุดสองตัวล่างครับ ชุดเด่นนะครับสรุปเด่นสองสามนะครับรองสองแปดครับมาลุ้นกันนะครับจะมา อ่าสองสาม สองแปดหรือไม่ครับในสูตรก็คือเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับ มาสรุปเลขเด่นหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมาสรุปเลขเด่นสองตัวบนล่างครับในชุดสองตัวบนล่างครับที่สรุปเลขสูตรไว้นะครับ ชุดเด่นบนครับสามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่ง แปดหก ชุดเด่นล่างครับสองสาม สองแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับชุดสองตัวบนชุดตรงๆทั้งหมดแปดชุด ในแปดชุดนี้นะครับมาได้ทั้งบนและล่างครับรวมกันแล้วแปดชุดครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง จะมาบนหรือจะมาเลขท้ายสองตัวล่างในแปดชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนในชุดเน้นครับชุดเน้น สามตัวบนครับชุดเน้นสามตัวบนเน้นไปที่ ห้าแปดหกครับเน้นไปที่ห้าแปดหกชุดรองไปที่ชุดสองตัวบนครับแปดหกครับ ชุดสองตัวล่างสองสามครับสองตัวล่างสองสามครับส่วนชุดรองสามตัวบนครับ เน้นไปที่ศูนย์สามหกครับศูนย์สามหก เลขท้ายสองตัวบนรองสามหกครับสองตัวล่างรองสองแปดครับ อันนี้คือเลขท้ายสามตัวนะครับและสองตัวบนล่างครับสรุปชุดสองตัวครับแปดหกสองสาม สามหกสองแปดครับสี่ชุดนะครับในสี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้มาได้ทั้งสามฮานอยครับมาได้ทั้งบนและล่างครับสามฮานอยครับอีกชุดหนึ่งครับเป็นเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับวิ่งบนครับไปที่เลขแปดครับเน้นบนครับเลขแปดครับวิ่งล่างเน้นไปที่เลขสองครับ หรือจะเป็นแปดสองสองแปดนะครับแปดสองสองแปดนะครับถ้าแปดสองสองแปดก็จะมาตรงกับชุดรองครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ จะมาแปดสองหรือไม่ครับหรือจะมาสองแปดหรือไม่นี่คือเลขเด่นนะครับในชุดสรุปเด่น ชุดสามตัวบนสองตัวบนหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแต่แนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่คือข้อมูล แนวทางเท่านั้นนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณขึ้นมา ตามสถิติที่เคยเข้าเท่านั้นครับจะมาตามสูตรเดิมหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ แปดมิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมในหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยนะครับสรุปเลขเด่นทั้งสามฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP จับคู่ชุดสามตัวสองตัวสรุปให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP งวดประจำวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ